โอเค โอเค เอาเลือกให้เขาเลย
เอ๊ะ ให้ใครให้ใคร
เมื่อต้องใช้ลูกโป่งเลือกเพื่อนที่เจเกลชอบที่สุดนะคะทุกคน
ให้ใคร วะ
เจ๊เกลพูดชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะให้เลือกกี่ครั้งนะคะ ก็ยังเป็นคนเดิมเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนสถานการณ์ ไปในทิศทางไหนนะคะ กี่คำถามก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นใครหล่อที่สุดนะคะ ก็เป็นคนเดิมก็คือพี่คิมค่ะ เอาลูกโป่งไปเลือกนะคะ เจ๊เกลนะคะ ก็ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ เลือกพี่คิมคนเดิมเท่านั้น เป็นสาวน้อยที่ชัดเจนและมั่นคงที่สุดเลยนะคะ เจ๊เกลค่ะ ถึงจะชัดเจนมั่นคงและเป็นสาวมั่นแค่ไหนนะคะ เจ๊เกลก็มีเขินเสียอาการกันบ้างนะคะ เมื่อเจอคนที่ถูกใจนะคะ
เอ น้องมายิ้มหวาน ยิ้มสวย ยิ้มสวย
และนี่น่าจะเป็นอาการเขินจนเก็บอาการไม่อยู่ของเจ๊เกลหรือว่าดาราสาวแอบิเกลของพวกเรานะคะทุกคนเขินจนทำอะไรไม่ถูกยิ้มหวานก็ทำเป็นท่าตลกแปลกไปเลยล่ะค่ะ
เกลคนไหนหล่อ
น่าจะคนนั้นนะ ใช่ คนนี้หรอ ใช่ใช่เป็นตาแบบยุงกัดแล้วก็สีดำแบบ
คนไหน คนไหนดี ให้คนไหน ให้ใคร
วาง
วะ
เอาอะไรเขียว
โอเค โอเค เอาเลือกให้เขาเลย
เอ๊ะ ให้ใครให้ใคร
โอ้ยตายละ เกลเขายืนอยู่ตั้งกี่คนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ย งั้นไปถ่ายรูปกับพี่เขาหน่อยไปถ่ายรูปพี่เขาหน่อย ขอถ่ายรูปคู่หน่อยค่ะ เอ น้องมายิ้มหวาน ยิ้มสวย ยิ้มสวย อ่ะงั้นดึงดึงโชว์พี่หน่อยดึงดึงโชว์พี่หน่อยดึงดึง นี่
ห้าบาท ห้าบาท